สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับผมวันนี้ก็พามาดูนะครับเจ้า เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับสิบล้อสองเพลานะครับสามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ อ่าคันนี้ก็จะเป็นเฟืองเร็วนะครับผมต่อดัมนะครับเป็นดัมเกษตรนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นแม่ลูกจากอู่ธวัชชัยนะครับ หัวเก๋งนะครับก็ นะครับเพิ่มแก้ม ซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ ชิ้นนี้ นะครับ เป็นแบบชุบนะครับแล้วก็กันชนยืดจำเป็นสแตนเลสนะครับผมเบ้าบันไดนะครับแล้วก็ชุดแต่งมีไฟหลังคานะครับ ดัมก็จะเป็นดัมเสาใหญ่นะครับ สองเสานะครับแผงข้างอลูมิเนียมนะครับคอกรั้ว สูงประมาณสองเมตรยี่สิบนะครับตัวแม่ยาวหกเมตร หกเมตรยี่นะครับ ตัวลูกยาว เจ็ดเมตรนะครับผม ฝาท้ายก็ เป็นซองเสียบนะครับเจาะฉลุถอดได้นะครับ บังโคลนเลสนะครับผม ตัวลูกก็ เป็นยาง double coil นะครับ สิบสองเส้นพร้อมยางอะไหล่เส้นหนึ่งนะครับเป็นสิบสามเส้นนะครับ ฝาท้ายเป็นสองตอนนะครับ สองตอน อันนี้เปิดลงได้นะครับผมแล้วก็คอกรั้วถอดได้ด้านบน นะครับผม ตัวนี้แล้วก็มากับกันมอไซค์ แบบใหม่นะครับ แผงข้างตัวลูกตัวแม่ ตัวรถนะครับเปิดไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีกูตะแกรงด้วยนะครับตะแกรงลงสี บรรทุกพืชไร่ นะครับพามาดูตัวแม่นะครับ ตัวแม่ เสาใหญ่ นะครับผม กระบอกดำนะครับก็สีเขียว นะครับแม่ลูกเลย วนดู นะครับผม ก็นี่โปรหน้านะครับโปรหน้าก็จะมีที่ใส่ อ่า ทะเบียนรถนะครับ ท้ายแม่นะครับ ลำโพงก็เป็น เค ที เค นะครับส่วนใหญ่ก็เป็น เค ที เค เจ็ดร้อยนะครับให้ตัว กรอบป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ โอ้ นะครับ มีเจ้าหนูมิชลินด้วยนะครับบนหัวเก๋งก็จะมีแต่ลมให้นะครับผม สวยๆครับ ก็จะเลอะหน่อยนะครับรถเพิ่งมานะครับช่วงนี้หน้าฝน นะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับ นะครับผมก็ลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า ติดต่อผมนะครับสนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันทั้ง YouTube TikTok Facebook เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ